สวัสดีครับ ผม izgalala วันนี้เราอยู่กับเกม MapleStory M Patch อัปเดต Cygnus Remaster และอาชีพที่ผมเลือกมาในวันนี้เป็นอาชีพที่เล่นง่าย เข้าใจไม่ยาก นักธนูแห่งสายลม Wind Archer มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง ไปดูกันครับ First Job Skill สกิลลำดับขั้นที่ 1 ของอาชีพ Wind Archer ครับ เรามาดูสกิลคร่าวๆกันก่อนนะครับ สกิลทั้งหมดนะครับ จะมีใช้งาน 2 buff 1 และติดตัวทั้งหมด 3 Monster Collection จะไม่นับว่าเป็นสกิลของอาชีพ Wind Archer แล้วกัน เพราะว่าเป็นสกิลที่มีอยู่แล้วทุกอาชีพนะครับ เพราะนั้นก็จะมีสกิลติดตัวทั้งหมด 2 เดิมทีเนี่ยสกิลทั้งหมดที่ใช้งานเนี่ยจะมีหลักๆอยู่ประมาณ 2 สกิล นั่นคือ Beast Arrow ที่เอาไว้โจมตีศัตรู 3 เป้าหมาย 3 hit 99 damage นะครับ แล้วก็สกิล Wind Walk ที่ใช้ลมเคลื่อนที่ตัวคุณไปข้างหน้านะครับ เรามาดูสกิลใช้งานกันก่อน Beast Arrow ครับ หันหน้าไปทางทิศทาง monster แล้วก็ยิงศรออกไป 3 ดอกแบบนี้ 3 ฮิต 3 เป้าหมายนะครับ แล้วก็สกิล Wind Walk ครับ การใช้ลมเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบนี้ หรือว่าจะกระโดดแล้วกดก็ได้นะครับ แบบนี้ ทีนี้เนี่ยเรามาดูสกิลที่เปลี่ยนแปลงไปดีกว่าหลังจาก Cygnus Remaster เข้ามานะครับ นั่นก็คือ Storm Elemental หรือสกิล buff เดิมเนี่ยระยะเวลา buff เนี่ยมันจะอยู่ที่ 1,800 วินาที สกิลเนี่ยจะทำการเรียก Wind Elemental เพื่อเพิ่ม Physical Attack เป็นระยะเวลาหนึ่ง แต่ในปัจจุบันครับ Cygnus Remaster ระยะเวลา buff ไม่จำกัดแล้วนะครับ หมายความว่าคุณใส่สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็จะกดใช้งาน แล้วก็ buff ก็จะอยู่ไปเลยยาวๆนะครับ เป็นรูปแบบเปิดปิดนะครับ เราลองมากดใช้ดูนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ลมรอบตัวนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม Physical Attack เพิ่มขึ้นมา 15% แบบนี้ แล้วก็ไม่มีระยะเวลาจำกัดด้วย ดีมากๆเลยนะครับ หลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือทำให้ buff ตอนเริ่มต้นเกมเนี่ย เรื่องของ Passive นะครับ เรามาดูกันที่ Passive นะครับ Gust Swift ครับ แตะปุ่มกระโดด 2 ครั้งนะ อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Whisper of the Wind นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ buff ทุกๆอย่างจะเหมือนเดิมเลยยกเว้นส่วนสุดท้าย นั่นก็คือ KBK Race KBK เนี่ยปกติมันจะเป็นค่าที่เอาไว้ป้องกันการกระเด็นหรือ knockback นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 26 นะฮะ ในปัจจุบันเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็น 32 แล้ว ก็คือจะทำให้ Wind Archer เนี่ยยืนยิงแล้วก็ชนกับมอนได้มากยิ่งขึ้นในช่วงเริ่มต้นนะครับ หลักๆเลย Gust Swift นะครับ Passive ที่ยังคงอยู่ก็ยังเอาไป combo กับสกิล Wind Walk ได้อยู่แบบนี้นะครับ กระโดด 2 จังหวะ หรือกระโดดจังหวะเดียวแล้ว Wind Walk กระโดด 2 จังหวะไปตามทิศทาง กระโดดขึ้นไปด้านบนพร้อมกับลูกศรนะครับ ลูกศรขึ้น ก็จะกระโดดขึ้นไปด้านบน ทีนี้เราสามารถใช้ Wind Walk ได้ด้วยแบบนี้ ก็จะเหาะเหินเดินไปหาเลยนะครับ นี่คือคร่าวๆของสกิลลำดับขั้นที่ 1 First Job Skill ของ Wind Archer ครับ มาดูต่อกันที่ Second Job Skill Level 30 ครับ สกิลลำดับขั้นที่ 2 ของอาชีพ Wind Archer ครับ หลักๆเลยจะมีสกิลใช้งานทั้งหมด 2 สกิล buff ไม่มีติดตัวทั้งหมด 5 นะครับ สกิลใช้งานแตกต่างกันยังไง มี Gust Shot นะครับกับ Spiraling Vortex Spiraling Vortex เนี่ยจะได้ swap มาจาก Level 100 หรือ 4th Job นะครับ คือเดิมสกิลนี้เนี่ยจะเป็นสกิลของ Level 100 พอ Remaster ปุ๊บกลายเป็นสกิล Level 30 เฉยเลยนะครับ ซึ่ง Gust Shot นะครับจะโจมตี 4 เป้าหมายนะครับจำนวน 2 ฮิตแล้วก็ 138% damage รวมๆแล้วประมาณ 200 กว่านะครับ แล้วก็ Spiraling Vortex นะครับ ก็โจมตี 4 เป้าหมายเหมือนกัน แต่ว่าจำนวนฮิตเยอะกว่าคือ 4 ฮิตนะครับ แล้วก็สกิล damage อยู่ที่ 70%แต่บวกไปบวกมาครับ Spiraling Vortex จะแรงกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ข้อแตกต่างนั่นก็คือ Gust Shot นะครับ จะโจมตีเร็วกว่า แต่จะเบากว่านะครับ แล้วก็สั้นกว่า สังเกตนะครับ จะโจมตีจนถึงแค่ขอบบันไดเท่านั้น ส่วน Spiraling Vortex ครับ โจมตีแรงกว่าและยาวกว่า แบบนี้นะครับ ก็คือไปถึงอีกฝั่งเลย สามารถยิงไปถึงอีกฝั่งได้เลย ค่อนข้างไกลแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ เรื่องของ Hitbox ถ้าเป็นผมเลือกใช้นะครับ ผมจะใช้ Spiraling Vortex แต่ถ้าใครชอบเล็กสั้นขยันสอยก็ไปที่ Gust Shot เลยครับ เรามาดูกันต่อที่สกิล buff ที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปครับ คือ C18 นั่นเอง สกิลนี้เนี่ยจะกลายเป็นสกิลติดตัวไปแล้วไม่ต้องใช้สัตว์เลี้ยง แล้วก็ไม่ต้องกด buff เองด้วยนะฮะ เป็นเรื่องดีมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งคือเพิ่มการป้องกันกายภาพและป้องกันเวทอย่างละ 5%เดิมเนี่ยจะบวกทุกอย่างอย่างละ 10 ปัจจุบันกลายเป็นบวกป้องกันกายภาพ 15%ป้องกันเวทอีก 15%นะครับ เป็นเรื่องดีมากๆ มาต่อที่ Angry Bow ครับ อันนี้เหมือนเดิมครับ Attack Speed นะครับ แล้วก็ Thriving Wind ครับ สร้าง Soul Energy คือเรายิงไปโจมตีไปจะมีลูกศรสีม่วงตามไปทำ damage ด้วย โอกาสสร้างเนี่ยเดิม 20%ตอนนี้เป็น 35%แล้ว แล้วก็สกิล damage จากเดิม 120%กลายเป็น 75%นะครับ คือเน้นออกมากกว่านะครับ damage อาจไม่แรงแต่เน้นทำการโจมตีออกไปมากกว่า ว่าง่ายๆนะครับ ส่วนด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ คือโอกาสสร้างแบบเสริม 5%แล้วก็ damage ที่สุดท้ายเหมือนเดิม 20% ต่อกันที่ Bow Mastery ครับ สกิลนี้มีการเปลี่ยนแปลงแค่ส่วนของการโจมตีกายภาพกลายเป็น Boss Attack 10%นะครับ เดิมเนี่ยจะเป็นโจมตีกายภาพ 10%เนาะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Boss Attack 10% เพียวๆเลย แล้วก็ ACC คือความแม่นนะครับ ความแม่นยำนะครับ ความแม่นยำเนี่ยปัจจุบันกลายเป็น 3%แทน ลดลงมา 3%จากเดิม 6%นะครับ เล็กน้อยเท่านั้น คือไม่ค่อยเห็นผลต่างมากขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับ Physical Training ครับ HP สูงสุดนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ เดิมเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ตอนนี้เพิ่มเป็นหน่วย pure แล้วก็คือ 3,000 นะครับ ที่เหลือคือเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ นี่คือสกิล Second Job Skill ครับ Third Job Skill Level 60 skill ลำดับขั้นที่ 3 ของ Wind Archer ครับ เรามาดูกันเลยครับคร่าวๆ ใช้งานทั้งหมด 3 skill นะครับ buff ไม่มีติดตัว 4 นะครับ skill หลักๆเลยที่เปลี่ยนแปลงไป Sentient Arrow นะครับ Sentient Arrow เนี่ยเดิมเนี่ยจะต้องกดค้างแล้วก็มีเอฟเฟกต์สีขาวฟ้ารอบตัว ในปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องกดค้างแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเดินไปกดไปได้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็นสีเขียวๆยิงรอบตัวอลังการเลยนะครับจำนวนเป้าหมายทั้งหมด 6 นะครับ โจมตี 1 ครั้งเนี่ยจำนวนเป้าหมาย 6 แล้วก็จำนวนฮิต 5 skill damage 120 ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลย แน่นอนว่าผมจะใส่เป็น skill หลักนะครับ Pinpoint Pierce ครับ โจมตี 1 เป้าหมายจำนวน 1 ฮิตนะครับ แล้วก็ skill damage 443%นะครับ แล้วก็มีการลด Physical Damage ของเป้าหมาย debuff นะครับ แล้วก็ลด Magic Damage ของเป้าหมาย debuff คือทั้ง 2 อันเนี้ยคือผมมองว่ามันยังไม่ค่อยจำเป็นตอนเลเวลช่วงแรก ๆ เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้ใช้นะครับ Pinpoint Pierce แล้วก็จะข้ามไปนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงกับ stat ของ skill ด้วยนะครับ มาดูกันต่อที่ Emerald Flower ครับ เรียกดอกผลึกแก้วมรกตมาตรงตำแหน่งคุณเป็นระยะเวลาหนึ่ง เดิม skill นี้เนี่ยพอวางไปปุ๊บ จะลด speed เนาะ SPD คือ speed นะครับ 50%ต่อศัตรู แต่ในปัจจุบันเนี่ยพอวางปุ๊บ จะสามารถดึง monster ที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามาหาเสาด้วยนะครับ หรือดอกผลึกนั่นเองนะครับ วิธีการ combo ก็คือผมจะใส่ Emerald Flower ไว้ แล้วก็ผมก็จะเซต Sentient Arrow ไว้ ทีนี้เนี่ยกลไกการวางของมันคือเราวางเสาไปก่อนเพื่อดึงมอนนะครับ และทำการ Sentient Arrow เพื่อปิดมอนแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ลด speed ของศัตรูด้วยที่อยู่บริเวณใกล้ๆเสาเนาะ ซึ่งถ้าสมมุติว่ามันโดนดึงมาเนี่ย เราก็จะปิดมอนได้เลยประมาณนี้นะครับ มันจะทำให้เราเก็บเงินไวขึ้นด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ยกเว้นแต่สมมุติว่าบางคนอาจจะยังไม่ชอบนะ หรือว่ามันเสียเวลาในการวางเนาะ ก็สามารถใช้ Sentient Arrow ในการฟาร์มอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับ ตอนช่วงเลเวล60 หรือเก็บเลเวลไปนะครับ ก็สามารถทำอย่างนั้นได้เหมือนกัน โดยที่ไม่ต้องเซตอะไรเลยนะครับ ก็ปิดไปเลย แล้วก็ใช้เป็นเลเวล60 skill เดียวคือ Sentient Arrow เลย เพราะ skill ก็อลังการพอที่จะปิดมอนรอบตัวได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู buff นิดนึง buff เนี่ยหายไปแล้วนะครับ buff เลเวล60 ไม่มีแล้วนะครับ กลายมาเป็น passive ติดตัวไปแทนนั่นก็คือ skill Albatross นะครับ skill Albatross เนี่ยปกติเราจะต้องใส่สัตว์เลี้ยงเนาะหรือว่ากด buff ใช้เองตอนเลเวล60 ตอนในปัจจุบันนะครับ ก็โดนตัดทอนออกไปนะครับ แล้วก็ปรับมาเป็น passive ติดตัวถาวรไปเลย ไม่ต้องกดใช้แล้วนะครับ บวก Physical Damage 10%แล้วก็อัตราคี3%ลดลงเล็กน้อย แต่ว่าติดตัวก็คือเรื่องดีครับ Thieving Wind ครับ ระดับที่ 1 จะอยู่ที่เลเวล30 ปัจจุบันมาอยู่ที่เลเวล2แล้วThieving Wind เนี่ยก็คือเป็น Soul Energy เนาะถ้าเราโจมตีก็จะมีลูกศรสีม่วงออกไปโจมตีศัตรูด้วย แต่ทีนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเรื่อง damage เล็กน้อยครับ คือไม่เล็กอ่ะ คือจาก 25%กลายเป็น 50%ก็คือแรงขึ้นมากพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น passive ที่ดีเหมือนกันสำหรับเลเวล60 เนาะของ Wind Archer แล้วก็ Featherweight ครับ ลดกายภาพ ลดเวท ต้านทานสถานะผิดปกติอย่างละ 10%ก็ยังคงเหมือนเดิมครับอันนี้ Second Wind ครับ เพิ่ม EVD และ Boss Attack คือเพิ่มหลบหลบหลีกกับศัตรูแล้วก็เพิ่ม Boss Attack 15%เยอะขึ้นมาก ๆ จากเดิม 5%นะครับ แล้วก็ EVD จาก 4%เป็น 15%นี่คือ Passive ความแข็งแกร่งของอาชีพ Wind Archer อีกอันนึงเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราหลบง่ายขึ้น แล้วก็โจมตีบอสแรงขึ้นด้วยนะครับ Fourth Job Skill Level 100 สกิลลำดับขั้นที่ 4 ของ Wind Archer ครับ หลักๆเลยมี 2 สกิลหลักๆ นะครับ ก็ Song of Heaven แล้วก็ Fairy Spiral Song of Heaven อย่างที่ทราบกันดีมันเป็นสกิลพระเอกของ Wind Archer ใครเล่น Wind Archer ก็ต้องใช้สกิลนี้ในการลงบอส ซึ่งเงื่อนไขของสกิลตอนนี้ได้ถูกเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับทำให้เข้าใจง่ายกว่าเดิม สกิล damage สูงสุดอยู่ที่ 261 ฮิต 4 เป้าหมาย แล้วก็โจมตีจำนวนโจมตีสูงสุด 240 เป็นสกิลกดค้างเมื่อถึง 240 ปุ๊บจะหยุดนะครับ ต้องกดค้างใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งการลงบอสเนี่ยจะใช้สกิลนี้กันหมด อีกสกิลหนึ่งคือ Fairy Spiral เป็นสกิลที่เอามาไว้ใช้ฟาร์ม เดิมเนี่ยเป็นสกิลของ Second Job หรือ Level 30 ถูกย้ายมาใส่ในสกิล Level 100 แทนจำนวน 7 เป้าหมายนะครับ การโจมตีแล้วก็จำนวนฮิต 7 สกิล damage 270 เราไปดูสกิลกันคร่าวๆกันนิดหนึ่งครับ Song of Heaven ครับ ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับ แล้วก็โจมตีไปด้านหน้า เอฟเฟกต์สวยงามมากยิ่งขึ้น สกิล Fairy Spiral ครับ ก็ยังคงเป็นพัดโบกลมอยู่นะครับ แล้วก็โจมตีกว้างขึ้นเล็กน้อยนะครับ แตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ อันนี้เอาไว้ลงบอส อันนี้เอาไว้ฟาร์ม ลงบอส แล้วก็ฟาร์มครับ ซึ่งสามารถเอาสกิลลงบอสมาฟาร์มได้เหมือนกันแบบนี้ครับ ถ้า damage เราแรงพออยู่แล้ว แล้วก็โจมตีสี่เป้าหมายก็ไม่แย่นะครับ หรือจะใช้ Fairy Spiral เมื่อ damage เราสูงกว่าปกติแล้วนะครับ สูงถึงที่เราตั้งเป้าไว้แล้วนะครับ ก็ใช้ในการฟาร์มได้เมื่อมี monster มาก นี่คือ Active Skill ของ Wind Archer Level 100 นะครับ ต่อกันที่สกิลติดตัวครับ สกิลติดตัวเนี่ยจะมี 3 สกิลหลักๆ ที่ถูกย้ายมาจาก buff นะ คือเดิมเนี่ยเป็น buff นะครับ Emerald Dust เนี่ยคือเป็น Active ด้วยซ้ำนะครับ คือเป็นต้องกดใช้นะครับ เพื่อที่จะวางนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยคือเขาเอารวมกับ Emerald Flower Level 60 นี้แล้วนะครับ คือก็จะโดนเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่ต้องกดใช้แล้วนะครับ ก็จะได้ Passive หรือการเสริมพลังมาเลยนะครับ ก็จะช่วยส่งเสริม Emerald Flower ไปแทน ก็จะมีการลด ACC เป้าหมาย debuff นะครับ แล้วก็ debuff speed ของเป้าหมายเหมือนเดิม แล้วก็ลด Physical Damage ของเป้าหมาย debuff แล้วก็ลดMagic Damage ของเป้าหมาย debuff เช่นกันนะครับ ต่อไปเป็นสกิล Torch of the Wind ครับ ก็เดิมเป็นสกิล buff เหมือนกันถูกปรับมาเป็น Passive บวกการโจมตีบอสนะครับ การป้องกันบอส หลบหลีก แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์นะครับ รวมไปถึง Albatross Max ครับ เดิมจะต้องใช้ buff นะครับ แล้วหรือว่าต้องใส่สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น Passive แล้วสบายเลยนะครับ ไม่ต้องกดใช้แล้ว ซึ่งทำให้เราไม่ต้องกดใช้งานเลยนะครับ 3 สกิลเลย หายไปเลย 3 สกิล แล้วก็ไม่ต้องใส่สัตว์เลี้ยงด้วย แล้วก็ติดตัวไปเลยนะครับ แล้วก็มีสกิลอื่นๆเพิ่มเติมครับ อย่าง Typhoon Wind 3 นะครับ ก็เพิ่ม damage เป็น 75%ครับ Bow Expert ครับ เพิ่ม Physical Damage 15%แล้วก็ Critical Damage 15%นะครับ ก็คือเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อันนี้คือสกิลติดตัว level 100 นะครับ เรามาต่อกันที่ buff skill ของ level 100 ครับ หรือ 4th Job Stormbringer ครับ เดิมสกิลนี้เป็นสกิลของ Hyper Skill Level 150 นะครับ ถูกเปลี่ยนมาให้ buff ตั้งแต่ level 100 แทนเลย เดิมระยะเวลา buff เนี่ย 300 วินาทีนะครับ เปลี่ยนเป็น 1,800 วินาที มีการลด damage ลงเล็กน้อยนะครับ แม้ว่าจะลด damage ลงหรือฮิตลงนะครับ แต่ว่าได้สกิลการ buff นี้เร็วขึ้นถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ Sharp Eye ครับ เดิมเนี่ยสกิลนี้ก็คือจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยยกเว้นการลด Physical Damage แล้วก็การลด Magic Damage ก็จะทำให้เราถึกขึ้นนะครับ จากเดิม 5%เปลี่ยนเป็นอย่างละ 10%นะครับสำหรับ Sharp Eye แล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับสกิลนี้ครับ Cygnus View ครับ หรือ Hero View นะครับ ชื่อสกิลเดิมชื่อว่า Hero View แต่พอเป็น Cygnus Remaster ก็เลยเปลี่ยนเป็น Cygnus Knight View นะครับ สถานะผิดปกติจะถูกต้านทานนะครับ 100%แล้วก็ระยะเวลา buff เมื่อกดใช้ 3 วินาที เราไปดูหน้าสกิลกันเล็กน้อยครับ Stormbringer ครับ
이런 바람이 화가 났나 봐.
มีแสงเอฟเฟกต์สวยงามครับ Sharp Eye ครับ เปลี่ยนรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ Cygnus Knight View ครับ กดแล้ว 3 วินาทีแล้วก็ไป แบบนี้ หายไปแล้วนะครับ นี่คือ buff ของ level 100 ครับ Hyper Skill ครับ Hyper Skill จะมีการใช้งานทั้งหมด 2 skill ของ Wind Archer นะครับ นั่นก็คือ Storm Wind แล้วก็ Monsoon นะครับ Storm Wind เนี่ยจะเป็น buff 20 วินาที cooldown 60 วินาที โจมตี 280 นะครับ พอกดใช้ปุ๊บจะมี Strong Spirit Arrow ออกมาจากรอบตัวละครนะครับ แล้วก็อ้อมไปโจมตีกับศัตรูนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูกัน แล้วก็ Monsoon เรียกมรสุม Spirit of Wind นะครับ พอกดใช้เนี่ย มันจะเป็นอมตะต่อ damage ทุกประเภทชั่วคราวหรือ iframe นั่นเองนะครับ จะทำให้อมตะแป๊บหนึ่งตอนกดใช้นะครับ แล้วก็จะสร้าง damage 350%นะครับ แล้วก็ทุกๆวินาทีเนี่ยจะมี damage 230%หลังจากกดใช้ยาวนานถึง 15 วินาที ก็เรียกได้ว่าเป็นอีก skill หนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ นอกจากมีอมตะแป๊บหนึ่งแล้วเราก็สามารถทำ damage ต่อเนื่องได้ด้วยนะครับ เรามาดูกันฮะ เราจะใช้ skill Storm Wind ก่อนนะครับ เพื่อ buff แล้วก็ยิงไปข้างหน้า
잠시
แล้วก็ยิงเลยนะครับ
힘 좀 빌려 줄래?
สังเกตดูนะครับ จะมี Typhoon Wind ออกมาด้วยคือสีม่วงกับสีเขียว แต่ว่า Storm Wind นะครับ จะเป็นลูกศรสีเหลือง แปะไปที่หน้าบอสเลยนะครับ สมมุตินี่คือบอสนะครับ จะมี Storm Wind ลอยไปนะฮะ เป็นลูกศรสีเหลืองและ buff จะหมดแล้วนะครับ พอ buff หมดปุ๊บลูกศรสีเหลืองจะหมดไป หมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ ตอนนี้หมดไปแล้วนะครับ และอีก skill หนึ่งครับ Monsoon ครับผมเลเวล170 ใช้ได้
그저 산뜻한 바람이 아니라고.
แบบนี้ครับ มันโอ้โห อลังการมากนะฮะ ก็จะ burst ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เผาไปเรื่อยๆ เหมือน dot damage ก็คือเขาจะโดน damage ต่อเนื่องยาวนาน 15 วินาทีของ Monsoon นะครับ และนี่คือการทำงานของทั้ง 2 skill คร่าวๆครับ ต่อกันด้วย Hyper Skill Passive ครับ ผมจะอัพเป็น Typhoon Wind ทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆ แล้วมี skill ที่เปลี่ยนแปลงมาด้วยคือ Fairy Spiral ผมจะไม่เอาเลย เพราะว่าผมจะเน้นที่ Song of Heaven คิดว่ามันน่าจะจำเป็นกว่าต่อการลงบอสด้วยนะครับ Typhoon Wind Reinforce นี่คงไม่อัพไม่ได้ เพราะว่าเพิ่ม damage ที่สุดท้ายนะครับ 20%แล้วก็ Enhance นะครับ ก็คือเพิ่มโอกาสสร้าง Typhoon Wind นะครับ เพิ่มเติมอีก 20%นะครับ แล้วก็ Double Chance นะครับ เพิ่มจำนวน Typhoon Wind ที่สร้างขึ้นมาในแต่ละการโจมตีขึ้น 2 เท่า ซึ่งไม่ลด damage แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อน Remaster เนี่ยจะลด damage skill นี้ แต่ว่าปัจจุบันไม่ลดแล้วนะครับ ก็คืออัพไปเลยแล้วกันนะครับ ถือว่าคุ้ม แล้วก็ข้ามเลยครับ5 6 7 นี่ไม่เอาเลยนะครับ Fairy Spiral ไม่เอาเลย มาเอาที่ Song of Heaven ครับ Song of Heaven Reinforce เพิ่ม damage ที่สุดท้ายอีก 20%นะครับ ที่เหลือก็คือเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอา Critical Damage เปอร์เซ็นต์ 20%หรือคุณจะเอา Boss Rush ในการลงบอสเป็นหลักก็ได้นะครับ บางคนจะไม่ค่อยได้ลงบอสเป็นหลักเท่าไหร่ แต่ว่าจะเน้น Guild War ก็อัพเป็น Critical Damage เปอร์เซ็นต์ก็ได้ การตั้งค่า skill ของ Wind Archer ครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ก็เน้นไปที่ Song of Heaven เป็นหลักเลยในการลงบอส หรือจะใช้ฟาร์มด้วยเลยก็ได้นะครับ Emerald Flower อันนี้ถ้าสมมติว่าคิดว่ายังปิด damage ไม่ดีพอในการฟาร์มก็ไม่ต้องตั้งก็ได้ แต่ส่วนตัวผมจะตั้ง Preset Boss แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ buff เมื่อที่ต้องการจะ burst เท่านั้น แล้วก็ Monsoon จังหวะสำคัญนะครับ แล้วก็มาที่ skill ฟาร์มครับ บางคนจะใช้ Fairy Spiral ในการฟาร์มก็ได้ บางคนจะไม่ใช้ แล้วก็จะปิด Emerald Flower ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ Song of Heaven อย่างเดียวเลยในการฟาร์มและบอสได้เหมือนกัน อันนี้ฟรีสไตล์เลยครับ แล้วแต่เราชอบเลย สรุปคร่าวๆอาชีพ Wind Archer หลังจาก Remaster เป็นอาชีพที่มี buff น้อยลง แล้วก็ skill ไม่เยอะ เข้าใจก็ไม่ยากจนเกินไปครับ เก็บเลเวลง่ายแล้วก็เล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับ skill โจมตีหลักบอสใช้อยู่อันเดียวเลย แล้วก็กดแช่ยาวๆ รวมไปถึงใช้ฟาร์มได้ด้วยนะครับ เรื่องฟาร์มเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่ากับตัวอื่นๆเท่าไหร่ แต่เรื่องบอสช่วงท้ายเกมคิดว่า damage น่าจะโหดแน่นอนนะครับ ถ้ามีของ สำหรับใครที่สนใจอาชีพสายธนูก็ไม่น่าจะพลาดกับอาชีพนี้อีกอาชีพหนึ่ง เก็บไว้เป็นตัวเลือกได้เลย สามารถเล่นเป็นตัวหลักได้เลยนั่นเองนะครับ แน่นอนครับ Cygnus Remaster เข้ามาแบบนี้เราจะพลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือแพ็กเกจใหม่ นั่นเองในการเติมเงินนะฮะ เติมเงินคริสตัลครับ ถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเรียกเติบโตมาก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น New Crystal Cygnus Remaster Boost Package หรือ High Hyper Ultra นะครับ ก็คุ้มทั้งนั้นเลย เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเราจะได้สกุลเงินพิเศษนั่นก็คือ Moonlight Fragment ถ้าเราซื้อแพ็กเกจนะครับ การซื้อนี้นะครับจะได้ 1,020 แต้ม ไอ้แต้ม Moonlight Fragment ถามว่าเอาไปทำอะไร มาดูกันที่ Crystal Shop ครับ Crystal Shop แต้มรางวัล Moonlight Fragment นะครับ ก็คือจะสามารถได้รับหลังจากการซื้อแพ็กเกจนะ เป็นสกุลเงินแยกออกมา ซึ่งสกุลเงินนี้ ไอ้ Moonlight Fragment นี้จะเอาไปแลกของรางวัลที่อยู่ในนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์นะครับ Android นะครับ หรือตั๋ว Emblem หรือยกระดับ หรืออะไรอีกแล้วแต่เยอะแยะมากมาย Moonlight Fragment ก็คือถ้าเติมช่วงนี้คุ้มมากๆเลย นอกจากเราจะได้คริสตัลแล้วเราจะได้ไอ้เงินสกุลนี้มาแลกของรางวัลพิเศษสุดพิเศษในช่วงเทศกาลนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้อีเวนต์อีกอีเวนต์หนึ่งนะครับ Collection Blue Dragon 2024 น่ารักมากๆเลยนะครับ ลองมาแต่งตัวดูกันได้นะครับ ว่าอยากได้หรือเปล่า เพชรที่ได้จากเติบโต ถ้าไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็มากด Collection Blue Dragon 2024 กันเนี่ยแหละครับ อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆเนี่ยมาเล่นกันเยอะๆนะครับ MapleStory M ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ขอบคุณที่คอยสนับสนุนตลอดมาครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ